ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ก่อนที่จะประกอบพิธีมุทิตาสักการะพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยท่านประธานสงฆ์ได้เปิดกรวยต่อหน้ารูปหล่อพระมงคลเทพมุนี และนำคณะสงฆ์กราบถวายสักการะ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายดอกไม้สักการะ โดยมีประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรกรองทอง เนตยกุล และกัลยาณมิตรอนงนาถ เวทยโยธิน ส่วนพิธีกล่าวคำถวายพวงมาลัย โดยประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ กัลยาณมิตรรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์ สายสมร และครอบครัว พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ถวายพานดอกไม้ พานพวงมาลัย สักการะหน้ารูปหล่อพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายด้วยค่ะ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนี โดยประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรภูลพิไล บัมกาเนอร์ และกัลยาณมิตรทองใสพารา พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนก็ได้ร่วมกันจุดประทีปและร่วมพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรอนงนาถเวทยโยธิน และกัลยาณมิตรอรดี เลิศเกรียงไกรยิ่ง นอกจากนี้ภายในงานทุกท่านยังได้ร่วมพิธีปิดทองรูปหล่อพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยท่านประธานสงฆ์นำอธิษฐานจิตพร้อมทั้งได้นำคณะสงฆ์ปิดทองเป็นปฐมฤกษ์ ส่วนสาธุชนก็ได้ร่วมกันปิดทองรูปหล่อพระมงคลเทพมุนี พร้อมทั้งได้ถวายจตุปัจจัยแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระมหาประภาสประภาโส ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนา พร้อมทั้งกล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พรค่ะ